ได้ทุกวันแท้
มาเชียร์ทีมไหน
<laughs>
เชียร์ทีมไหน
จับปนวงมาในเสื้อสีเหลืองครับ
ตะกร้อสิบสองปีครับใครอยากแข่งมาแข่งเลยครับโอ้ย ขี้ข้านประกาศแล้ววะ
ภาวนาสวรรค์
หน้าจอกับวนาสวรรค์ตะกร้อสิบสองปี
หญิงหรือชาย
หญิงชายเอาหมดกระเทยก็เอา
เออ
ฮะ นี่บ้านไผ่อยากเตะอีกไม่อยากเตะพรุ่งนี้
ทีมนี้ ทีมนี้อยากเตะมาเตะตอนนี้เลย
เออ เสียเวลาพรุ่งนี้เตะบอลเหนื่อย เล่นวันนี้ให้จบเลยได้แชมป์เลย
อ้าวโอ
อาจจะป้นวงเสื้อสีเหลืองครับแสบไปเสื้อสี
อ่า
แดงขาว
ให้ละ
ตะกร้อมัธยมครับตะกร้อชายมัธยมบ้านนาเจ้าครับมาที่สนามหน่อยครับ ท่านไม่ได้แข่งอะไรนี่ตะกร้อมัธยมนาเจ้า
อ่า
บ้านไผ่อยากเตะด้วยไม่ใช่อะไรหรอกให้จบจบกันไป
โคตรสั่งแล้วพี่น้อง
แค่สามโรงเรียนเองตัดจบวันเดียวได้
สูสีอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้โค้ชเตะกันเองก็ได้ไหมเดี่ยวกัน
ไอ้นักเตะลงก็จังนัง
เสิร์ฟหลังเส้น บอลเดินสายตะกร้อเดินสายก็มี
ไปละเบอร์สี่สิบเก้า
เดี๋ยวเข้ามาเดี่ยวกัน
ต้องว่าเบอร์สี่สิบเก้าเตะดีเลย โอ้นี่ดิโอ้บอเมน
อ่าข้ามเท้าฟรี
โอ้เป็นเสือเออ
ไม่มีแต้ม
ว่างว่านเท่าไหร่
เท้าหัวได้หนึ่งแต้ม
ว่างว่านผลเท่าไหร่ เพราะว่าผมกลับจะแพ้ทั้งคู่นะครับแพ้มาทั้งคู่ประมาณนั้นแหละกะ ผู้ได้ชนะจังสีได้เข้ารอบต่อไปประมาณนั้น
เออกล่องกล่องยาอยู่ไหนเนาะใครเอากล่องยาไปเอานี่เอาของ
เออ
กองเชียร์จำปาโน
ผมก่อนผมมีสามเม็ด สามเม็ด
เห็นกองยาอยู่เมื่อตอนเที่ยงถือตากแดดมาอยู่
กระเป๋า
จำปาน่วงนี่ให้จับตานะครับจับตาดู
ไม่พกตังเหรียญก็พกยาพารามีสองอย่าง
เมื่อวานใส่เบอร์สี่สิบเก้านะครับมือนี้ใส่เบอร์สิบเอ็ด
เอออย่าให้สนามมันว่าง
น่าจะเป็นกัปตันทีมพร้อมนะครับ
เมื่อกี้ว่างหงุดหงิดชิบหาย
วางยาวเลย
เล่นดีว่าเล่นดีเล่นดีก็มู่นะครับนะ
ว่างยาวเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรารอกันได้ครับเรา
ถ่ายมาท่านพี่น้องเมื่อกี้นำไปแล้วหนึ่งศูนย์ จำปาน่วง มันแซ่ไปนะครับครับจำปาน่วงกับแซ่ไป แซ่ไปตัวใหญ่เลยพี่น้องมีแต่คนตัวสูงเลย อ่ะเก็บบรรยากาศถ่ายไว้ <laughs> แต่ผมเห็นนะครับนักกีฬากลุ่มชายขอบภูสิงห์เนี่ย เวลาเขาทำผิดเนี่ยเขาจะยกมือไหว้กันหลายหลายช็อตเลยนะครับนะเขาจะยกมือไหว้ขอโทษกันหลายช็อตเลย ผมเห็นหลายชนิดกีฬาแล้วนะครับ เป็นมารยาทที่ดีมากนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ ขอโทษขอโพยกัน เวลาเขาอ่า เขาแห้งๆเนี่ยที่ชนกันหนักๆนี่นะครับ นะ อย่ามุ่งอย่ามุ่ง นักกีฬาเจ็บนะครับเจ็บ เปรเปรต้องหามออก โอ้ย เนี่ยเขา เวลากระแทกกันแรงๆอ่ะเขาก็จะ ขอโทษกันนะครับตลอดเลยหลายๆช็อต ฮะ YouTube ไปมาเที่ยวไปเว้ย ฮะ <laughs> โอ้ย นี่เคยเฮ็ดเคยเห็นเทศคลิปหาปลานะกันอยู่นะครับเนี่ย ไป โอ้ยเดสูงเนี่ย <coughs> โอ้ย
ไปเลยไปอยู่หน้าประตูเลย ไปอยู่หน้าประตูเลย จ่ายดิ
ออก เครื่องหลังนักกีฬารู้สึกล้าๆนะครับนะเท่าที่ผมสังเกตมึง อาจจะไม่ค่อยได้ซ้อมกันประมาณนั้นนะครับ แต่หลายๆคนกับฝีเท้าดีนะครับนะเท่าที่ผมสังเกต <coughs> เอ้าเอ้า <laughs> ลูกโทษลูกโทษ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย อ่ะมาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ ตามจริงลูกแบบนี้ กรรมการต้องบอกนะครับ ว่าเป็นลูกหนึ่งจังหวะ หรือลูกสองจังหวะนะครับลูก แต่นี่คือระดับนักเรียนเขาก็บ่ค่อยได้ มีรายละเอียดไปเลยนะครับ โอ้ จุกเลยโอ้ย <laughs> นักกีฬาจุก <laughs> โอ้คือมือเถอะ
ลบลบโอ้โห นี่เขาเล่นด้วยความสนุกสนาน สามัคคีกันด้วยเอาน้ำแน่น้ำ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  เขาเล่นด้วยความสามัคคีความรัก
อ่ะเดี๋ยวพาชม
ต่อกันเบอร์สี่เก้าได้บอล
นี่
เพื่อนใครเขาก็เริ่มเล่น
โคตรเข้มงวด
ขึ้นเล่นเนี่ยเห็นไหม
ทุ่มเลยอยู่ข้างหลังเขานี่
ดูครับมาแล้วมาเป็นแผงแล้วครับตอนนี้จะทำสกอร์ได้อีกหนึ่งลูกไหมมาพี่ตีโกข้ามคานโอ้ย
กัปตันฟังโค้ชได้กับคน
โอ้โห ก็ขอบคุณด้วยนะพี่ตี ขอบคุณเพื่อนด้วยนะที่ลงมา
ใครยิงได้ เออปัน เออปันลองยิงดู มา มาแน่นๆมามามา นิดเดียวนิดเดียวมา ขายาไอ้นะวิ่งตลอดนะ
<laughs> ไป
อย่ามือนะเข้าใจไหม
บอกหัวหน้าวิทย์แล้วให้ปัดไป
ไป เต็มที่เต็มที่
ไม่กับคุณ คุณเล่น
<laughs> เข่าเฉยวะ ไปยิงนี่ กัปตันมายิง ลูกลูกลูก อ่านี่ชมพาชมครึ่งหลังนะครับสำหรับบอล อายุไม่เกินอ่า สิบปีนะครับ อ่าโรงเรียนบ้านจำปะนวงนะครับซึ่งเปลี่ยนข้างไปอยู่ฝั่งทางนู้นครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นวนาสวรรค์นะครับ ฟุตบอลชายอายุไม่เกินสิบปีนะครับพาชมนะครับบรรยากาศ ถึงผมว่างวันจันทร์วันอังคารมันก็จะเดินทางมาให้กำลังใจเด็กๆนะครับ ส่วนเวลาก็ เอาปาดซองซองโอ้ย <laughs> นิ้ว
ไทยพัฒนากับ นาตาครับ
โอ้
ขออนุญาตนะครับ ตะกร้อครับ สิบห้า ปีชายครับ นาตราพบศรีสมบูรณ์นะครับผม เชิญที่สนามได้เลยนะครับ
โอ้ย ทุ่มเท
นาตราสิบห้าปีชาย
พี่น้องเป็นกีฬาที่ว่า
มาเดี๋ยวนี้เลย
ต้องกระทบกระทั่งกันนะครับเพราะ
ไอ้กินงานสักสามนาที
บ่เหมือนกีฬาประเภท ที่มี อาเน็ตขั้นกลางนะครับ
โอ้ยดูสิ เฮ้ยจริงเลยตู้จริงว่านาทกับไพรพัฒนาโอ้สูสีกันมากเลยเนี่ย ศูนย์ศูนย์อยู่ก็เฉียว
ยิง ยิงยิงโอ้ยโอ้ย กองเชียร์ โอ้ เอาพี่น้อง โอ้บาดเจ็บหรอ
ตอนนี้เป็นการแข่งขัน บอลรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีหญิง
นะพี่น้องนักกีฬานะครับนะ
ระหว่างทีมโรงเรียนบ้านไผ่พัฒนา
สิบขวบกับกฎกติกานี่ก็ยังบ่ทัน
ในชุด สี
เก่งปานใดนะครับสำหรับสิบขวบ
ขาว และโรงเรียนบ้านนาตราว นะครับในชุดสีม่วงนะครับเจอกัน ในรอบ สิบห้าปีหญิงนะครับ ขอบคุณอาจารย์สุริยะนะครับและก็ทีมงาน ผู้ตัดสินนะครับวันนี้จากหลักหนึ่งวิทยาที่มาให้เกียรติ อย่างสูงยิ่งในการมาตัดสินให้กับ
โอ้ย กัปตัน เอามาดูลูกฟรีคิกนะครับลูกฟรีคิกลูกนี้
เลยนะครับ มันไปเจอโค้ชเมฆครับผม ไป พี่เกรียงไกร สวัสดีครับ มีอะไรมาฝากไหมเนี่ย
โอ้ย ตามหลักนะครับตามหลักถ้ามุมกล้องจริงๆนี่
เราที่การตัดสิน ที่เกรียงไกร
ผมก็ศึกษามานะเขาก็จะไปยืนหลัง ถ้าถ้ายิงลงโทษนี่เขาจะไปยืนหลังหลังอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ลูกบอลไปหาหมอกันนี้เลย
คนยิงนะครับจุดพุ่นละ นะครับ
หลบมาหนึ่ง
ข้างต่อไปผมก็จะ ยืนให้นะครับถ้ามีจุดโทษ
เดี๋ยว ยังไม่เป็นไรไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวล้มง่ายเกินไป ผมครับโอ้ยห้ามเตะผิดเลย มาแล้วครับคุณเจริญครับ
เอากัปตัน
เบอร์สี่ต้องยิงไกลครับเอากระแลนมาไงกระแลนครับ โอ้โห ตายแล้วกระแลน จังหวัด
นี่
เกือบเป็นประตูของบ้านไพรนะครับสวยมากลูกนี้
นี่
บ้านไพร แต่บอลดู
มาท้ายครึ่งหลังแล้วพี่น้อง
ลูกทีมกันโอ้โห บ้านไพรยิ่งเล่นยิ่งดีไม่ธรรมดา
บอลอ่ารุ่นบอลชายนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบปีนะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านจำปานองนะครับโรงเรียนบ้านวนาสวรรค์นะครับ
เปลี่ยนกันครับดูดู
ไม่เกินสิบปี ซึ่งจำปานองก็นำไปถ้าเป็นภาษาบอลก็ถือว่าขาดแล้วนะครับ
ลูกนี้ใครจะล็อกไม่เข้า
สี่ศูนย์ นะครับ
ลูกนี้กำลังนั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆไม่รู้จะบอกยังไง
อ้าว อืม
โอ้โหอากาศดีมากนะครับ มีแคมป์อยู่นะครับดีมากเลย โรเบลลี่ เตะมาจาก ประตู เขียวเขียวหาบอลเจอแล้วเขียวได้บอลแล้วครับ เบียดมากับไทยพัฒนาเขียวเลี้ยงเข้าไป ล็อกท้ายไม่มีใครเติมโอ้โห เลย ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีมากเลยครับป้องกัน ลูกนี้นะครับก็พ้นจากการเสียประตูทางด้านไทยพัฒนา ประตูนี้ยังไงเนี่ย
เสียดายกองเชียร์เสียดายนะครับ
เป็น
สามตัวนะครับยืนอยู่เลยโอ้เกือบหลุด <coughs>
นี่
โอ้ไป
หาตัวเอง
อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้ว ยิงยิงโอ้
ไม่สวยเลย
โอ้ เตะมุมพี่น้อง เท่าเท่าซ้ายพอดี
เอาละไปเบอร์หนึ่ง เอาได้แล้วครับ
เออ
แต่ตรงนี้
เอา
เดียวครับโอ้โห นะครับ
นี่โอ้ยใส่ อ่าจบจบอ่าหมดเวลานะครับ
ถึงกับได้สี่ลูก
การแข่งขันกัน สี่ศูนย์ครับเดี๋ยวพาชมรุ่นสิบสองปีชายนะครับ
ในทางของเบอร์รี่
เป็นคู่ที่ วันคู่ที่ห้านะครับเดี๋ยวพาชมอีกจักหน่อยนะครับ
ดูไม่เจอ เอาดูดู
รอบรองชนะเลิศพี่น้อง สองสองอยู่ เพิ่งตีเสมอได้เมื่อกี้เองนะครับนะ
ลงลง
ตัวนี้ ว่าหน้าสวรรค์มั้ง
ต้องลงต้องซื้ออีกเออนั่นแหละถูก
เฮ้ย
ถูก
โอ้ยเอา เอา
ก็อย่าลืมกันนะถ้าได้หกล้าน ซื้อในร้านค้าของตัวเองกับ TikTok ด้วย
สองสองพี่น้องรอบรองชนะเลิศนะครับไปชนะกับเขาชิงที่หนึ่งนะครับส่วนไปแพ้กะ
ตรงไหนทานหมด
ชิงที่สามบ่นะครับบนนี้น่าจะเป็นอย่างสั้นนะครับ
ยัง ยังเลือกเข้าไป เออก็สามสอง ก็อยากได้พันหนึ่งจากคุณแม่ มารับมาจากพอพิมพ์เลยนะพอพิมพ์
กัปตัน
มาเลยหนูหนูใครยิงเมื่อกี้
โอ
หนู้
ย
นักกีฬาใส่ดูมานี่ใครยิงเมื่อกี้มารับกับพอพิมพ์พัฒน์เฮ้ยพอพิยชากรสันเทพพันธ์กลุ่มห้าร้อยบาทมา
ยิง
มาเลย
เอ้ย
ให้ท่านจ่ายเงินสดไม่เอาเงินเซ็น คุณแม่
นี่เอ้ยกัปตันกัปตันโอ้ย
ชากรพิยชากรสันเทพพัฒน์ในโอกาสนี้ได้รับ แหมไปห้าร้อย ก็อยากได้พันหนึ่งไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ยังนอนสู้กันอีกนะเออ
เยอะนะ
เรายังไม่หมดกีฬาแค่นี้ ยังมีกีฬาอย่างอื่นเยอะหกแปดก็ยังเลย ในลอตเตอรี่เมื่อกี้มีหกแปดไหม ลุงที่ขายลอตเตอรี่มีหกแปดไหม เออเลขจะจะอยู่ข้างหลังเสื้อเด็กอ่ะ จะจะ
อืม
แล้วก็เจ็ดเจ็ด สองปีหญิงนะครับขอให้ ทุกท่านได้ชมและได้เชียร์และก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกับนักกีฬาทั้งสองทีมและผู้ตัดสินใน
อย่าญาติกัน โอ้ ย
นี้ด้วย ปรบมือครับผม
เฮ้ย กองหลังตัวใหญ่แท้
ปรบมือเท่านั้นเสียงดังเท่านั้นที่จะเป็นแรงใจ
เฮ้ย โหดหายแล้วนั่น
กีฬาทั้งสองทีม ในรุ่นสิบสองปีหญิงครับดูหน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสดีมาก
ได้ให้เบิ่งอีกช็อตหนึ่งช็อตบุก
ครับ ลมให้ด้วย
ตอนนี้สกอร์ยังสองสองอยู่
ลมด้วย ไม่เป็นไรนะลูก ลมพลัง
โอ้ยยิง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 โอ้ย
โอ้ตอนนี้ไม่ได้ใช้เวลายิงคุยกันต่อโอ้โห
สุด
ดี
สายกว่า
เราก็ยอมพร้อมที่จะสู้
นิดเดียว โอ้ย
เราใช้ชุดผสมผสาน ทุกชั้น ตั้งแต่ป สาม เป็นต้นไปอนุบาลป หนึ่งแล้ว
โอ้ย
เรามีทั้งตุ้ยนุ้ยและไม่ตุ้ยนุ้ย มีหมดทุก
ลงไปลงไป
เป็นกีฬาที่มันจะโตในวันข้างหน้านะครับ
ตะกร้อชายสิบสองปีนะครับ นาตรา กับ แคไตรครับ
เอายังยังยัง
คนที่ใจเลยหน้าตากับแชทไทยเลยไหมหน้าตาเสื้อสมโตโอ้หน้าตาเสื้อสมโต
โอ้
กับสองปีชาย
โอ้
วันนี้ไปเตะตะกร้ออีก
กรรมการอยู่ดูกรรมการ
เออไปก่อนเดี๋ยวก็ตัด ที่เราแพ้เลยสิบห้านาทีไปก่อนเลย
ไหวไหวไหว
โอ้ ใครก็มาตกเลย พี่ไก่เอาเอายังไงพี่ไก่ ก่อน ก่อนยกที่มันจะมีอะไรอยู่ไหมน้ำแข็งอยู่ ในกระติก มีเติมอยู่น้ำขิงอยู่ พี่ไก่พักก่อน้นะพี่ไก่
โอ ย
อาจารย์ก็ได้เชียร์กันมาเลย โอ้
โอ้ย หน้าตั้ง
ได้อีกแล้วครับนาตาวเก็บมามีตัวเติมมาผ่านหน้าประตู เป็นตีแล้วครับโอ้โหหยุดลูกแล้ว โอ้ยนาสวรรค์สไลด์ออกมาเกียร์ศักดิ์เอาเกียร์ศักดิ์ไม่ผ่านเกียร์ศักดิ์เนียนเนียนเอาเอายิงโอ้ยเป็นลูกหน้าประตู มาแล้วครับน้องแก้วสีฟ้าอีกแล้วตอนที่อยู่ด้านนี้ พี่ไก่ว่าไงครับพี่ไก่
นิวทักษะดี เอาพี่น้องท้ายๆครึ่งหลังแล้วนะครับนะ ถ้าเป็นรอบรองชนะเลิศจริงๆนะครับ ถ้าเวลสกอร์สองสองเนี่ยเขาจะต่อเวลานะครับถ้าบ่ต่อเขาก็ยิงลูกโทษประมาณนั้นครับ เพราะว่าต้องหาคนเป็นที่หนึ่งในสายประมาณนั้น
นาสวรรค์ครับเอาเพื่อนครับ นาสวรรค์ทุ่มให้เพื่อน รับมากลาง